ก่อนสมายก่อน เสียมายนะคะทุก
เอาติดกิ๊บด้วย เดี๋ยวให้เข้ากับชุด
มันไม่ได้ของแม่
ทำไมนะ ลุกขึ้นนั่งนะลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่ง
นี่
นั่งเลยนั่งนั่งเดี๋ยว โอ้ย
ติดกิฟก่อนเดี๋ยวผมเข้าตา ดูคนแต่งตัวให้หลานคือคนนี้
โอ้ย
นี่กินน้ำกินน้ำ น่ารักที่สุดเลยนะคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าตาลูก
แล้วผมเข้าตาหน่อยหรือนั่งเองตา
อืม
โอ้โห เออเป็นไง น่ารักยัง ชื่นใจ ชื่นใจไอเด็กคนนี้ ชอบกินน้ำเย็นเหรอ ให้น้องโซกินด้วย เออ น้องโซ อย่าทำโขกหัวน้องนะ โซยังเดินไม่ได้พลังยังไม่เยอะเท่าแต่แรงเยอะ โชคดีหน่อยว่าโซยังเอ้ยโซยังคานไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นความโชคดี โอ้โหนี่แต่ชุดคือชุดแบบอลังการจริงทุกคน คือ มันเป็นหางปลาเว้ย เนี่ยดู มันเป็นหางปลาเว้ยแก เอาอะไรน้ำเหรออ่ะได้อ่ะให้กินให้เสร็จให้กินให้เสร็จเออ ตาหวานเจี๊ยบเลย ตาหวานเจี๊ยบ อ้าม เอ้ยชอบเห็นไหมล่ะ อยากเลี้ยงใช่ไหมอยากเลี้ยงน้อง อืมไม่ควรให้กินน้ำเย็นให้ให้แตะแตะค่ะไม่ได้ให้กินให้เล่นๆกินก็คือต้องซดไปแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ ดูเป็นความบันเทิงทุกคน ไม่ได้น้องยังเด็กไม่ได้กินหรอก ในนี้คือน้ำแม่ให้ชิมชิม เนาะลูกเนาะ เออสำลักจะเป็นที ถูกค่อยติดจิบให้เล่นๆให้ดูว่าโมเมนต์นางกินน้องเป็นยังไงก็ดูก็มีหน้าที่ดูก็ดู เออ มันเดินไปหยิบไม่ได้หรอกน้ำเมย์ จะมีน้องเพิ่มไหม
ตอนนี้ท้องอยู่นี่
ตอนนี้ท้องอยู่ใช่ไหม
อ่าจริงเหรอคะ จริงเหรอแม่
อันไหนดูลูกชายบ้างเดี๋ยวให้ดูลูกชายบ้างมามาโซ นี่โอ้โห ยุงกัดมาอีกแล้วอ่ะแม่ลำใหญ่มาก อืมจิบจิบได้ค่ะบ้านนี้ก็จิบประจำใช่ให้เล่นเล่นอย่างนั้นแหละเรากินไม่ได้สานสัมพันธ์แม่ลูก มองให้เป็นข้อดี
เนี่ยครับ
นี่อ่ะให้ดูลูกชายบ้าง
จะแต่งหน้า
ทำไมปล่อยให้ยุงกัด แม่บอกว่าไง ทำไมปล่อยให้ยุงกัดหน้าผากมันเป็นความหล่อของเรานะ โหอ้วนแล้วนะเผลอแป๊บเดียว อ้วนแล้วนะ อ้วนไหม อุ้ยเข้มมากเลยอย่าทำหน้าเข้มได้ป่ะ เอออย่าทำหน้าเข้มได้ไหม อย่าทำหน้าเข้มได้ไหมกลัวแล้ว หืม โซโซจะเป็นพี่แล้วดูทุกคน แต่ว่ายังคานไม่ได้นะทุกคนดูไอตัวนี้กินเยอะมาก ไอตัวเนี้ยแต่สูงไง ไอคนนี้ก็สูงไงก็เลยแบบ อืมยืดไอตัวนู้นออกข้างไอตัวนี้สูงอ่าให้น้องโซชิมบ้างน้องโซชิมเมื่อกี้น้องโซไม่ได้ชิมมามา อยากให้ชิมคนละนิดนะ ของแม่ เออ ชื่นใจ เย็นๆใช่ไหมอ่ะแม่กินนิดหนึ่งเย็นๆ ชื่นใจ
โอ้ย ขนมปังติดคอโมเน่
ไม่ต้องนองอย่างนั้น กูดกูดพอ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  พอพอ อ่ะเล่นกับพ่อรอไปเดี๋ยวแม่มีเวลาเล่นให้ดูอ่ะไลฟ์เล่นกับลูกไป แต่แม่ทำของแม่ไป ปรับกล้องให้ปรับกล้องให้เห็นนะ เล่นกับพ่อพ่อไปไป เปิดเอฟโมเน่หน่อย <laughs> โอ้ยดูทุกคนดู
หัวหลุด
วุ่นวายอยู่เด้อ สงสารกิฟนอนไม่มีผมไม่ติด <laughs> มีนะทุกคน ผมน้อยนิดเอ้าหลุดแล้วเหรออุ้ยแม่อุตส่าห์ตอบเขาว่ามี อืม
ตกโดนหัวแล้วแม่
โซยุงเมื่อไหร่จะหายเนี่ยดูดิดูดิ อย่าแย่งความรักกันได้ไหม ฉันต้องไปข้างนอก วันนี้ฉันกลับดึก ขอเสียงเจ๊หน่อยเจ๊กินอยู่เดี๋ยวเจ๊ก็ขี้แล้วทุกคน กินกินขี้ขี้อย่างเงี้ย วนวน ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งน้องก็อยากจะอยู่ใกล้แม่บ้าง
อยู่พ่อไหม
อืม ตอนนี้มีความแย่งแม่กันหมดแหละ ถ้าแม่มาก็คือ น้องอยากกินน้ำอีกเจ๊บอกถามด้วย โซรีบคานได้เลยมาคานสู้เจ๊
อ้าว กินขนมปังเนี่ย
กินขนมปังกันอยู่
กินขนมปัง
ตอนนี้จะมีไปทำหน้าทุกคนแล้วก็ จะมีไปประชุมนิดหน่อย ก็เลยจะไปยาวแล้วกลับมาเย็นน่าจะกลับมาไลฟ์อีกทีเย็นๆก่อนลูกนอน เก้าเดือนแล้วนะพี่เมย์ยังไม่รับเออยังไม่รับพนักงานค่ะเห็นเม้นแล้วนะยังไม่รับค่ะ
โอ้ยหนักมาก หนักจัง
ปล่อยของน้องไปยังคือวันนี้เพิ่งให้แม่บ้านอ่ะ เดี๋ยวให้แม่บ้านให้พี่เลี้ยงเนี่ยเขาเอาของน้องออกมาใครมีชุดไหนที่อยากได้ของน้องแคปมาได้เลยเออคือบางทีมันเยอะมากแต่เมย์ก็จะจะเริ่มทยอยปล่อยของเมย์ไปก่อนเมย์จะเริ่มปล่อยจากชุดนอนชุด newborn ชุดอะไรที่แบบต้องมีไปก่อนจะไล่จากเด็กไปใช่ไหมส่วนแม่แม่คนไหนที่แบบว่าเฮ้ยมีชุดในใจอยู่แล้วจะ เอฟ ต่อเดี๋ยวเอามาได้เลยนะขอสักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเพราะว่าชุดน้องมันใหม่มาก เออแต่แต่ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์คือสูงสุดจะเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่แบรนด์ขายเพราะว่าเนี่ยชุดนี้เราเพิ่งใส่เราก็คือใส่แบบน้อยมากเมื่อเช้าของมาเพิ่มอีกสองกล่อง เดี๋ยวค่อยแกะแกะรีวิว ชุดแบบใหม่แน่นอนแต่ชุดนอนอ่ะจะขายเหมาถ้าเป็นชุดนอนชุดอะไรอย่างเงี้ยจะขายเหมาเพราะชุดนอนเราใส่บ่อย ขายเหมาก็แบบสามตัวห้าร้อยสามชุดนะไม่สามตัวอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวจะขอจัดจัดให้มัน คุ้มๆ